ณ บ้านเช่าเล็กๆแห่งหนึ่ง มีอ้นและพลอยอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทาง กำไรวันๆหนึ่งก็ดีมาก อ้นกับพลอยนั้นอยู่กันมา โดยที่ทางบ้านของพลอยนั้นไม่มีใครรู้มาก่อน อ้นกับพลอยก็เลยหวังว่าจะเก็บเงินจากการขายก๋วยเตี๋ยว เพื่อไปเป็นค่าสินสอดในการแต่งงานกัน ทั้งคู่นั้นอยู่กันมานานหลายปี แต่ความรักที่มีให้กันนั้นไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลย ทั้งคู่ต่างขยันขันแข็ง เพื่อที่จะได้มีเงินไปจัดงานแต่งงานสักที และวันนี้ทั้งคู่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวกันหมดแล้ว เตรียมตัวเก็บของกลับ อ้นก็เลยเอ่ยถามพลอยว่า เหนื่อยไหมคะพลอย พลอยจึงตอบกับอ้นไปว่า ไม่อะค่ะอ้น ยิ่งนึกถึงตอนที่เราจะได้แต่งงานกัน ความเหนื่อยมันก็ยิ่งไม่มีเลยค่ะ แล้วอ้นก็ยิ้มให้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณนะพลอย ที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอ้นน่ะ พลอยจึงตอบอ้นไปว่า ก็พลอยรักอ้นนี่คะ เราจะมาสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ แล้วทั้งคู่ต่างก็ยิ้มให้กัน แล้วก็พากันเก็บของต่อ ความรักของทั้งคู่มันหวานชื่นกันอยู่ตลอดเวลา แล้วทั้งคู่ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวกันตามปกติทุกวัน แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ของพลอยดังขึ้น พอพลอยหยิบมาดูก็รู้เลยว่าเป็นแม่ของพลอยโทรมา ที่บ้านแม่ของพลอยนั้นเปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่าอยู่ในตัวหมู่บ้าน แล้วแม่ของพลอยนั้นก็โทรมาบอกพลอยว่าจะให้พลอยกลับไปอยู่บ้าน เพราะไม่มีใครช่วยคัดของเก่าแล้ว ลูกน้องคนที่แม่ของพลอยจ้างเอาไว้ก็ลาออกกันไปหมดแล้ว แต่พลอยนั้นไม่อยากกลับและอยากอยู่กับอ้นต่อ พลอยจึงตัดสินใจบอกเรื่องของพลอยกับอ้น ว่าอยู่กันก่อนแต่ง และกำลังจะเก็บเงินไปจัดงานแต่งงานกัน พลอยนั้นก็กลัวแม่ของเธอจะโกรธกับเรื่องนี้มากๆ แต่แม่ของพลอยก็เข้าใจเราทั้งสองคน และแม่ของพลอยก็ให้พาอ้นไปอยู่ด้วยกันได้ จะได้มีคนคัดของเก่าช่วยอีกแรงหนึ่ง พลอยกับอ้นก็เลยพากันเก็บข้าวของ แล้วก็เดินทางไปที่บ้านของแม่ของพลอย อ้นนั้นไม่เคยเจอหน้าแม่ของพลอยเลย อ้นรู้สึกประหม่ามาก และเมื่ออ้นกับพลอยไปถึงแล้วนั้น แม่ของพลอยก็เดินออกมาจากร้าน เพื่อมาต้อนรับ เมื่ออ้นเห็นแม่ของพลอยก็รู้สึกตกใจมากๆ เพราะแม่ของพลอยนั้นกลับยิ้มให้อ้นอย่างเป็นมิตร แล้วแม่ของพลอยก็ทักทายว่า นี่เธอใช่ไหมแฟนของพลอยอะ อ้นก็เลยตอบไปว่าครับแม่ ผมชื่ออ้นนะครับแม่ แล้วแม่ของพลอยก็พาคนทั้งคู่ไปเก็บของ แล้วก็ให้พลอยกับอ้นมาช่วยขายของภายในร้าน ช่วงที่ขายของอยู่ แม่ของพลอยก็เดินมาที่อ้น แล้วก็ถามว่า นี่อ้น คบกับพลอยมานานหรือยังอะ อ้นก็เลยตอบแม่ของพลอยไปว่า เราคบกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับ กะว่าจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง เพื่อมาขอแม่แต่งงาน แต่แม่ก็เรียกพลอยกลับมาซะก่อน เรื่องก็เลยแตกนะครับ แม่ของพลอยก็ตอบอ้นว่า แม่ก็ไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น มีอะไรก็บอกกับแม่ก็ได้ แม่ยินดีช่วยนะ แม่ของพลอยนั้นพูดไปยิ้มไป ดูดูแล้วเป็นคนใจดีมากๆ และเมื่อมีพ่อค้า รุ่นลุงลุงเอาของเก่ามาขายให้ ก็มักจะชวนแม่ของพลอยพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ และไม่ได้มีแค่รายเดียวด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าที่ขายของเก่าจะมีมากี่คน ก็ต้องแวะมาคุยกับแม่ของพลอยเสมอๆ ดูๆแล้วแม่ของพลอยเป็นคนใจดี แล้วก็พูดจาดีมากๆ อัธยาศัยดี แม่ของพลอยนั้นมองอ้น และก็ยิ้มให้ในเวลาที่อ้นช่วยทำงาน มันทำให้อ้นสบายใจขึ้น ที่แม่ของพลอยไม่ว่าอ้น เรื่องที่อยู่กันก่อนแต่งกับพลอย แล้วเมื่อถึงเวลาตอนกลางคืน แม่ของพลอยก็ทำการปิดร้าน อ้นก็เลยไปช่วยแม่ของพลอยปิดร้าน ส่วนพลอยก็ไปเตรียมอาหารสำหรับมื้อค่ำ ในขณะที่อ้นช่วยปิดร้านอยู่นั้น อ้นก็หันไปเห็นแม่ของพลอยก้มล็อกประตูหน้าร้าน และอ้นก็เห็นว่ากระเป๋าตังของแม่พลอยนั้นหล่น อ้นก็เลยเดินไปหยิบกระเป๋าตังของแม่ของพลอย แล้วก็บอกว่า กระเป๋าตังของแม่หล่นนะครับ แล้วเมื่อแม่ของพลอยเงยหน้าขึ้นมามองอ้น แล้วก็ยิ้มและพูดว่า ขอบใจนะอ้นที่เก็บให้แม่น่ะ อ้นก็ตอบแม่ของพลอยไปว่า ไม่เป็นไรครับแม่ แล้วอ้นก็เดินไปปิดประตูอีกจุดหนึ่ง แล้วในขณะที่อ้นกำลังปิดประตูนั้น แม่ของพลอยก็เดินมาที่อ้น แล้วก็ก้มลงไปล็อกประตูเอง เพราะที่ล็อกมันอยู่ที่แม่ของพลอย ในขณะที่แม่ของพลอยก้มลงไปล็อกนั้น ข้อศอกของแม่พลอยก็โดนท้องอ้นอย่างจัง อ้นก็เลยเดินถอยหลัง แล้วก็ทำตัวงอ เมื่อแม่ของพลอยหันมาเห็นอ้น ที่กำลังงอตัวอยู่ แม่ของพลอยก็เลยเอ่ยบอกอ้นว่า อุ๊ย แม่ขอโทษนะอ้น แม่ไม่ได้ตั้งใจ ปวดท้องเหรอเนี่ย แล้วอ้นก็รีบตอบไปว่า ไม่เป็นไรครับแม่ ผมจุกท้องนิดหน่อย เดี๋ยวผมไปหายากินก่อนนะครับแม่ แล้วอ้นก็รีบเดินไปหายา พอตกกลางคืนพลอยก็ถามอ้นว่า แม่ของพลอยดุอ้นไหม แล้วอ้นก็ตอบไปว่า ไม่ดุเลยพลอย แม่ของพลอยเป็นคนใจดี ซะมากกว่านะ แล้วพลอยก็พูดขึ้นว่า ดีใจจังเลยอะที่แม่กับอ้นเข้าขากันได้ อ้นก็เลยบอกพลอยว่า ไปเถอะ ไป นอนกันดีกว่า มันดึกแล้วอะ จนพอรุ่งเช้าอ้นก็ได้มาช่วยแม่ของพลอย เปิดร้านตามปกติ เมื่อแม่ของพลอยแต่งตัวเสร็จก็เดินออกมาจากห้อง อ้นก็หันไปมองก็พบว่าแม่ของพลอยใส่เสื้อมิดชิด และกางเกงขายาว และปิดหน้าอย่างดี มันทำให้อ้นคิดในใจว่า แม่ของพลอยนั้น เอาการเอางานสุดๆไปเลย ต่างกับเราที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย แล้วแม่ของพลอยก็เดินเข้ามาใกล้อ้น พร้อมส่งรอยยิ้มให้ แล้วบอกอ้นว่า อ้นอ้น แต่งตัวแบบนี้ไม่กลัวร้อนเหรอ อ้นจึงตอบไปว่า สบายมากเลยครับแม่ ร้อนกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เมื่ออ้นบอกแม่ของพลอยไป แม่ของพลอยก็พูดว่า ตากแดดมาก ระวังจะไม่ดีต่อสุขภาพนะ เดี๋ยวเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันจะหาลูกเขยดีๆ แบบนี้ได้ที่ไหนกันล่ะ และแม่ของพลอยก็หัวเราะ แล้วแม่ของพลอยก็เดินไปเปิดร้านตามปกติ และพอตอนสายๆ แม่ของพลอยก็เดินตรวจของภายในร้าน แล้วก็พบว่าของภายในร้านใกล้จะหมดแล้ว แม่ของพลอยก็เลยให้พลอยอยู่เฝ้าร้าน แล้วก็ให้อ้นขับรถไปกับแม่ เพื่อที่จะไปหาซื้อของเก่ามาเติมร้านกัน และในขณะที่อ้นขับรถไปนั้น แสงแดดตอนสายๆ มันส่องลงมา โดนลูกตาอันขาวๆของอ้น มันทำให้อ้นแสบตามากๆ แม่ของพลอยก็เลยมองหน้าอ้น แสบตามากไหมอ้น จอดก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวตาจะเสียเอาได้ อ้นยังตอบปัดๆไปว่า ไม่เป็นไรครับแม่ แค่นี้สบายมาก แล้วแม่ของพลอยก็พูดว่า ใช่เหรออ้น แม่เห็นว่าอ้นอ่ะแสบตามากเลยนะ เอานี่ แม่มีแว่นตาติดมาด้วย อ้นใส่ซะนะ จะได้หายแสบตาไง เมื่อแม่ของพลอยพูดเสร็จก็เอามือไปหยิบแว่นตามาให้อ้นใส่ พออ้นได้ใส่แว่นตาก็รู้สึกสบายตามากๆ และไม่นานนัก อ้นกับแม่ของพลอยก็มาถึงร้านที่ต้องซื้อของเก่ากัน เมื่อซื้อเสร็จก็พากันกลับ แล้วทั้งคู่ต่างก็พากันลงจากรถ แล้วอ้นก็ยกของลงจากรถ ส่วนแม่ของพลอยที่เดินไปจัดแบบคนอารมณ์ดี อ้นก็ได้ยกของไปเก็บภายในร้าน เมื่ออ้นจัดของเสร็จก็รู้สึกว่าร้อน ก็เลยตั้งใจว่าจะไปอาบน้ำซะหน่อย เมื่ออาบน้ำเสร็จ อ้นก็ได้ไปแต่งตัว แล้วก็เดินออกมากินข้าว แล้วก็เห็นกับข้าวมากมาย และคนที่ทำให้อ้นกินนั้นก็คือพลอยกับแม่ของพลอย ที่ตั้งใจทำให้อ้นกิน อ้นรู้สึกประทับใจกับครอบครัวของพลอยมากๆ แล้วเมื่ออ้นกินเสร็จ อ้นก็ขอตัวนอน และมันเพลียมากๆ พอเช้าวันรุ่งขึ้น อ้นก็มาเปิดร้าน แล้วก็จัดของตามปกติกัน แต่อ้นก็รู้สึกแปลกใจ ทำไมวันนี้แม่ของพลอยยังไม่ออกจากห้องนอนมาเปิดร้านเลย อ้นก็เลยเดินไปดูแม่ของพลอย เธออาจจะไม่สบายก็ได้ แล้วก็นอนยังไม่ลุก และเมื่ออ้นเดินไปถึงก็พบว่าประตูห้องของแม่พลอยนั้นเปิดแง้มๆอยู่ เมื่ออ้นมองเข้าไปตามช่องเล็กๆของประตู ก็พบว่าแม่ของพลอยกำลังคุยเรื่องงานแต่งงานกับพลอยอยู่ แล้วก็ทำหน้าตามีความสุขกันมาก ไม่นานนัก แม่ของพลอยก็ออกมาจากห้องแล้วพบว่าอ้นนั้นอยู่ที่หน้าร้าน ก็เลยเดินมาที่อ้น และบอกว่าวันนี้แม่คุยเรื่องงานแต่งงานที่จะจัดให้อ้นกับพลอยแล้วนะ อ้นก็เลยถามอย่างดีใจว่า แม่จะให้อ้นแต่งงานแล้วเหรอครับ แม่ของพลอยก็ตอบว่า ใช่แล้ว เร็วๆนี้ละจ้ะ อ้นเตรียมตัวรอได้เลย แล้วอ้นก็กระโดดดีใจ แล้วตะโกนว่า ชัยโย จะได้แต่งงานแล้วเว้ย และเวลาก็ผ่านไปไม่นาน จนกระทั่งเงินที่แม่ของพลอยแบ่งเงินให้จากการขายของก็ครบตามจำนวนที่อ้นกับพลอยจะแต่งงานกันแล้ว และแล้วก็มาถึงเวลาแต่งงาน อ้นกับพลอยก็เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณี และเมื่อถึงเวลาเข้าห้องหอ อ้นกับพลอยก็ไปนั่งที่เตียง แต่ด้วยความเคยชินของคนทั้งคู่ที่เคยอยู่ด้วยกันมานาน เวลาอยู่ที่เตียงด้วยกัน ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษมากนัก พลอยก็เลยไปทำการอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็กลับมานอนกับความเหนื่อยล้าในการจัดงาน ส่วนอ้นก็ทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเช่นเดียวกัน และเมื่ออ้นทำอะไรเสร็จแล้ว อ้นนั้นเกิดหิวน้ำ อ้นก็เลยเดินออกไปเพื่อจะกินน้ำ และเมื่ออ้นกินน้ำเสร็จก็พบว่าแม่ของพลอยยืนอยู่ข้างหลังอ้น แล้วแม่ของพลอยก็ถามอ้นว่า อ้าวอ้น ยังไม่นอนอีกเหรอ อ้นก็เลยบอกว่า อ๋อเปล่าครับ อ้นลงมาหาน้ำกินนะครับแม่ แล้วก็จะเดินดูรอบๆบ้าน สักครู่ แล้วก็จะเก็บข้าวของจากงานแต่งงานให้เรียบร้อย เมื่อแม่ของพลอยได้ยินก็ยิ้มขึ้นมา แล้วก็พูดกับอ้นว่า แม่ดีใจจริงๆนะ ที่แม่ได้อ้นมาเป็นลูกเขย ทำให้แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องของยายพลอยแล้ว และวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แม่จะยกกิจการทั้งหมดให้อ้นกับพลอยคอยดูแลนะ เมื่อสิ้นเสียงแล้ว แม่ของพลอยก็เดินเข้าห้องไป และทุกอย่างก็จบแบบ happy ending